อืม ปัญญาลูกยายไม่ไปไหนยังไงแพงแม่แพงแม่แพงโอ้ยหัว โอ้โอ้มามาโอ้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 โอ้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  ทำไมทำไม เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตัวจิ้งจกลูก จะได้ยินเสียงจะได้ยินเสียง อุ้ยจะเสียงเสียง ทำไมทำไม เป็นอะไรลูก ไม่ร้องนะน้องคนเก่งไม่ร้องไห้นะครับ น้องคนเก่งไม่ร้องไห้นะครับ ทำไมต้องร้องไห้ด้วยเป็นอะไร อืมเป็นอะไรลูก โอ้ ใครว่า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 ทำแผลทำแผลเบิ้งเบิ้งยังไงเบิ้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 ง อุ้ยไปยังสั่น อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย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  ไม่เห็นเก่ง